สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ohmalone และพบกับผมโอมครับวันนี้โอมจะมาพูดถึงหนึ่งประเด็นที่เป็นประเด็นที่หลายๆคนสนใจนะแล้วก็ ไม่ค่อยมีใครพูดถึงนักนั่นก็คือหลักเกณฑ์การให้โบนัสของรายการ one ครับซึ่ง one เนี่ยอย่างที่เรารู้ๆกันว่าถ้าคู่ต่อสู้คู่ชกหรือไฟท์ไหนๆก็ตามที่ต่อยดีต่อยสนุกดุเดือดเร้าใจมักจะมีโบนัสให้เสมอสตาร์ทก็อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทหรือบางคนก็ได้เยอะมากกว่านั้นก็แล้วแต่ว่าจะได้ไปเท่าไหร่ทีนี้มันก็มีเรื่องหนึ่งที่น่าสงสัยเหมือนกันบางคนเนี่ยต่อยมวยโคตรดีเลยต่อยมวยโคตรสนุกเลยแต่เอ๊ะทำไมไม่ได้โบนัสวะอ่าบางคนก็งงนะครับอย่างในกรณีของอัสลามจอนที่เป็นเด็กจากต่างชาติมาฝึกซ้อมมวยไทยและขึ้นไปต่อยอายุประมาณยี่สิบปีเท่านั้นทุกคนแต่ชกได้โอ้โหหลากหลายครบทุกอย่างทุกกระบวนท่าทุกกระบวนความแต่ดันไม่ได้โบนัสไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แฟนมวยหลายๆคนเนี่ยเขาก็งงนะเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นก็ไหนบอกว่า จากไฟของกุหลาบดำเนี่ยที่เป็นมวยหมัดแล้วก็ต่อยหมัดคู่ชกอย่างเดียวเลยแล้วก็บอสชาตรีก็บอกว่าที่กุหลาบดำไม่ได้เนี่ยเพราะว่าใช้แต่หมัดจ้องแต่ต่อยหมัดอย่างเดียวจ้องแต่จะน็อกเพื่อให้ได้โบนัสอย่างเดียวไม่มีศิลปะแม่ไม้มวยไทยอย่างอื่นทั้งหมัดเท้าเข่าศอกนะครับใช้อาวุธน้อยเกินไปคือใช้อยู่อย่างเดียวบอสเขาก็เลยบอกว่าเขาก็เลยไม่ให้แอบอันนี้ก็คือเป็นเหตุผลของบอสชาตรีที่เคยพูดไว้นะครับในกรณีของกุหลาบดำเนาะแต่พอมาในกรณีของอัสลามจอนเนี่ยมันก็จะดูขัดกันนิดนึงก็คือดูย้อนแย้งหน่อยอัสลามจอนเนี่ยโอ้โหฝีไม้ลายมือดีเลยอาวุธครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นหมัดก็ดีเข่าโยนเข่าลอยก็มีเตะก็แรงศอกก็มีหมัดก็ได้แล้วก็ชนะน็อกแต่กลับไม่ได้โบนัสทางทั้งที่อาวุธครบเครื่องมากถ้ามองในเชิงของกุหลาบดำเปรียบเทียบกับอัสลามจอนเนี่ยอัสลามจอนควรจะได้นะด้วยเหตุผลที่ว่าก็คุณใช้อาวุธแบบชัดเจนแล้วก็ครบทุกกระบวนท่าด้วยมันเลยเป็นเหตุผลที่แฟนมวยหลายคนครับตั้งคำถามขึ้นมาแล้วว่าเฮ้ยวันทำไมไม่จ่ายคู่นี้อ่ะทำไมไม่จ่ายคนนี้อ่ะทำไมคนนี้ไม่ได้ก็ทางรายการวันเขาก็ออกมาชี้แจงนะครับว่าการให้โบนัสเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในข้อสัญญาหรืออะไรก็ตามหรือใดๆทั้งสิ้นของรายการเลยนะครับแล้วก็อยู่ที่ ความพึงพอใจของบอสชาตรีเป็นหลัก ถ้าบอส happy บอสดูแล้วบอสชอบบอสชาตรีเขาก็ให้ฮะอ่ะอยู่แค่นี้เลยจริงๆ เป็นคู่ไหนก็ตามหรือใครก็ตามเลยฮะ ถ้าบอสเขาดูฟอร์มแล้วเขาชอบคนเนี้ยเฮ้ยดูแล้วมันมากบอสเขาก็ให้ฮะ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นคนแพ้คนชนะบอสชาตรีเขาให้หมดนะบางครั้งคนแพ้ก็ได้โบนัสด้วยล่ามเอ่ยคนดูเอ่ย ให้หมดนะครับ อยู่ที่ว่าเขาอยากจะให้ใครก็ให้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโบนัสไม่ได้มีเหตุผลไม่ได้มีหลักเกณฑ์ ไม่ได้อยู่ในกฎหรืออะไรเลย อยู่ที่ความพึงพอใจของบอสชาตรีล้วนๆ เพียวๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าแฟนมวยเนี่ยอยากรู้ว่าเอ้าแล้วเหตุผลทำไมที่ไม่ให้อัสลามจอนนี่ในมุมมองที่โอวิเคราะห์ไว้นะ โอวิเคราะห์ว่ามันเป็นความชอบส่วนตัวละกันอัสลามจอนเนี่ยอาวุธครบเครื่องแต่อาจจะมันไม่ได้ชอบอะไม่ได้ถูกใจอะเข้าใจไหมไม่ได้ไม่ได้ถูกโฉลกด้วยกับนักมวยคนนี้ อะไรแบบเนี้ยเป็นไปได้ครับ เขาก็อาจจะไม่ให้ความชอบของส่วนตัวของผู้ให้ อ่าโอมจะเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนกับโอมไปกินร้านอาหารร้านหนึ่งแล้วกัน นี่คือยกจากกรณีจริงๆของของโอมเลย ไปทานร้านอาหารแถวบ้านนี่แหละ วันนั้นไปกับพี่ด้วย ไปกินกันสี่คน มีโอมมีแฟนนะครับ แล้วก็มีพี่อีกสองคน ไปทานร้านอาหารด้วยกัน เดินไปปุ๊บ ก็ไปนั่งครับ ก็จะมี พนักงานเสิร์ฟเข้ามาดูแล มีผู้จัดการเข้าร้านเข้ามาถามด้วยนู่นนั่นนี่ก็ มีเด็กเสิร์ฟเข้ามาดูแลครับ แล้วมีน้องเด็กเสิร์ฟคนนึง เขาดูแลดีมากเลย แต่เขาเป็นผู้ชายนะ ดูแลดีตลอดเลยถามมันอยากได้อะไรเติมอะไรครับ เขาก็แบบ take care อย่างดี พอกินเสร็จปุ๊บเราก็อ่ะให้ทิปน้องเขานะครับ ก็ ให้เป็นสินน้ำใจแบบเอ้ยน้องเขาอุตส่าห์มาดูแลเราดีๆเนี่ย เราก็รู้สึก happy ที่เขาดูแลเราอย่างดี เราก็ให้ทิปเขานะครับ อันนี้ก็ เป็นความพึงพอใจส่วนตัวนะครับ ซึ่งจริงๆไม่ให้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ที่น้องเขาต้องทำอยู่แล้วในการบริการเรา นะฮะ แต่ว่าเราให้เพราะว่าเรารู้สึกอยากจะให้เขา เพราะว่าเขาบริการเราได้ดีมาก แล้วเราก็ happy ที่เขาบริการเรา ซึ่งบอสชาตรีเนี่ยอาจจะ first impression กับ คนนี้ โอเคถูกโฉลกแล้ว รู้สึกว่าเฮ้ยเขาแม่งโอเคเลย พอไปชกจริงปุ๊บอาจจะไม่ได้โอเคขนาดนั้น อาจจะไม่ได้ ถูกสไตล์กับฟอร์มการชกแบบนี้ประมาณนี้ก็อาจจะไม่ให้ไป มันก็สุดแล้วแต่ความพึงพอใจส่วนบุคคลนะครับ อันนี้ก็คือยกตัวอย่างให้เห็นภาพกว้างๆว่าถ้าเปรียบเทียบกับแบบอื่นเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้เราก็มีความพึงพอใจในในส่วนของเรานะครับ มันก็เหมือนกับการให้ให้ทิปอะครับ ก็คือเรา happy ที่จะให้เราถึงให้บอสชาตรีเขาก็เหมือนกันครับเขา happy ที่จะให้นักมวยคนเนี้ย เขาให้ได้เขาก็ให้ครับแต่ถ้าว่าเอ้ยเขารู้สึกแบบยังไม่อยากให้อ่ะไม่ให้ดีกว่าก็คือไม่ให้ไป ก็เป็นแบบนี้เลยครับอย่างโค้ชแฟรงค์เอ้ยล่ามแฟรงค์นะครับที่เขาเป็นล่ามภาษาไทย ให้ตลอดเนี่ยบอสชาตรีเขาอยากจะให้เขาก็ให้นะครับในมุมมองนี้โอมองเป็นแบบนี้มากกว่าแล้วก็ถ้ามองในเชิงธุรกิจบอสชาตรีเนี่ยเขามีความคิดแบบนี้ฮะโอมคิดว่าเป็นแบบนี้นะอันนี้ในมุมมองส่วนตัวของโอมนะครับอาจจะไม่ใช่ก็ได้ นะครับก็คือเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยกลยุทธ์ทางการตลาดทางการทำ marketing เนี่ยโอเคการให้โบนัสเนี่ยมันทำให้คนอยากดูมากยิ่งขึ้นขนาดคนที่เข้าไปดูในในรายการถ่ายทอดสดอ่ะเขายังได้โบนัสเลยเออก็แบบบอสเขาก็สุ่มให้หนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะครับอาจจะต้องอิงจากหลักของ marketing หลังบ้านด้วยซึ่ง หลังบ้านเนี่ยก็อาจจะดูแล้วว่าอ่ะ นักมวยคนนี้พอมีแวว มีชื่อมีเสียงแล้วสามารถแบบไปต่อได้เพื่อพัฒนา ศักยภาพของตัวเองให้มากขึ้นไปบอสเขาก็อาจจะให้โบนัสกับนักชกคนนั้นได้เพื่อแบบสร้างชื่อเสียงขึ้นมานะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทางวันเขาก็มองแล้วว่า ให้ใครก็ได้ที่ส่งผลกระทบเชิงบวกกับรายการเขามากที่สุดอย่างเงี้ยเขาก็ให้ได้ครับ มันเป็นกลยุทธ์ทางธุรกิจนะครับเพราะว่ากระตุ้นนักมวยคนนี้ให้มีความขยันมีความตั้งใจมากขึ้นมีกำลังใจมากขึ้นแล้วก็ทำผลงานได้ดีมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยคล้ายๆกับเสือแบล็กอะครับเสือแบล็กเป็นนักชกคนหนึ่งที่โอมชอบดูนะแล้วก็เขาทำฟอร์มมาได้ดีเรื่อยๆเลยแล้วก็มีฝีไม้ลายมือที่พัฒนามากขึ้นตลอดแล้วบอสเขาก็สนับสนุนทั้งโบนัสทั้งค่ายมวยให้ทางฝั่งของทางบ้านของเสือแบล็กนะครับไปพัฒนาวงการ กีฬาให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับเขาในการ ฟิตซ้อมมวยต่อไปนะครับเพราะว่าเสือแบล็กเนี่ยก็พูดตรงๆว่าชื่อเขากำลัง ตีฟอร์มดีขึ้นมาเรื่อยๆก็ยังขายมากยิ่งขึ้นได้นะครับอันนี้คือเป็นอีกหนึ่งจุดที่ บอสชาตรีเขาก็เล็งเห็นแล้วก็เขาก็มองว่าให้ไปเนี่ยมันคุ้มค่าที่ได้รับกลับมานะครับเพราะว่านักมวยเขาก็มีความตั้งใจ loyalty กับแบรนด์สูงนะครับแล้วก็ นักมวยเขาฟิตซ้อมมาดีแล้วทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่บอสเขาอาจจะเลือกที่ให้นักมวยที่มีความตั้งใจมีความขยันแล้วก็ แบบตั้งใจที่จะทำผลงานให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปนะครับอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งจุดที่เรามองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเออ ทางรายการวันเขาก็อาจจะคีปในส่วนของนักชกที่สามารถสร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับตัว branding เขาได้มากที่สุดนะครับเหมือนเสือคิมที่ comeback กลับมาได้นะครับด้วยการเอาชนะน็อกคู่ต่อสู้เนี่ย บอสเขาก็มีการตบโบนัสให้เลยถึงสองเท่านะครับก็ได้ไปประมาณ เจ็ดแสน ประมาณ เจ็ดแสน เลยอ่ะเออซึ่ง ซึ่งมันเยอะมากนะครับ ที่เขาเบิ้ลให้ก็เพราะว่าแบบอ่ะเป็นขวัญกำลังใจให้กับเสือคิมที่ห้อยอย่าลืมนะครับว่าเสือคิมในอดีตเขาเป็นนักมวยที่ดังมากนะครับก็จะมีรถถังเสือคิมซุปเปอร์เล็กอย่างเงี้ยที่มีชื่อเสียงที่ดังพอๆกันนะครับด้วยฝีไม้ลายมือด้วยจังหวะชั้นเชิงการผ่านมวยมานะครับแล้วเคยไปต่อยในต่างประเทศด้วยอย่างเงี้ยเขาเขาก็ให้ เห็นไหมครับว่าทุกอย่างเนี่ยมันอาจจะอยู่ในมุมมองเชิงธุรกิจละส่วนหนึ่งความประทับใจของบอสชาตรีส่วนหนึ่งแล้วก็ อยู่ในความพึงพอใจดุลพินิจการตัดสินใจของบอสชาตรีในส่วนหนึ่งครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่โอมองนะอันนี้อันนี้คือพูดเผื่อไว้แล้วกัน ตอนที่อัลลามจรต่อยเนี่ยบอสชาตรีอาจจะไปเข้าห้องน้ำก็เป็นได้ เออจริงๆอันนี้ผมคิดว่าเป็นไปได้แล้วก็อาจจะไม่ว่าง อาจจะคุยโทรศัพท์อยู่ไหมอาจจะไปดีลอะไรบางอย่างอยู่ <laughs> ก็เป็นได้ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดแล้วก็อาจจะไม่ได้ดูก็ได้เราก็ไม่รู้ว่าเราไม่ได้ไปอยู่ในเวทีแต่อาจแต่ถ้าเขาดูจริงๆเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้ประทับใจหรือเขาไม่ได้ชอบฟอร์มประมาณนี้หรือว่าเขาอาจจะยังไม่อยากให้อยากจะให้ดูผลงานไปอีก มันก็ได้หมดนะครับมันคือทุกอย่างมันอยู่ที่การตัดสินใจของเขาเพราะฉะนั้นเราเป็นคนดูเนี่ย เราวิพากษ์วิจารณ์ได้นะว่าทำไมให้ถึงหรือไม่ให้แต่เราไม่ควรไปด่าเขาว่าเอ้ยไม่ไม่ให้ว่ามึงแม่งอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมว่ามัน มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดีมันไม่ได้เป็นเหตุผลที่ดีมากพอที่เราจะไปว่าเขานะครับมันคือความพึงพอใจส่วนตัวก็เหมือนที่ผมเปรียบเทียบไปว่าคุณอยากจะให้ทิปน้องคนนี้คุณก็ให้คุณก็ให้นะครับถ้าไม่อยากให้คุณก็ไม่ให้แค่นั้นเองครับมันไม่ได้มีอะไรมากเงินของเขาเขาพอใจที่จะให้เขาถึงให้นะครับแค่นั้นเอง อันนี้ฝากไว้ให้คิดด้วยนะครับผมก็เรามาพูดคุยกันนะครับแล้วก็แบบสนุกสนุกสนานนะครับแบบไม่อยากให้ทุกคนมาแบบซีเรียสกับคำว่าโบนัสเพราะว่าอย่างรายการวันเนี่ยเขาก็ มีจุดยืนชัดเจนว่าเขาให้ค่าตัวนักชกเนี่ยเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วเขาเป็นการยกระดับมาตรฐานของมวยไทยขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยโบนัสได้หรือไม่ได้เนี่ยก็อย่าไปคาดหวังมากนักแต่ว่าค่าตัวเนี่ยคุณได้ดีอยู่แล้วคุณทำผลงานได้ดีค่าตัวคุณก็เยอะมากขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อย่างพี่เสกสรรเนี่ยก็ชัดเจนว่าได้โบนัสทุกไฟเพราะว่าผลงานเขาก็ดีมาทุกไฟแล้วก็ด้วยชื่อเสียงเรียงนามเขาที่สร้างมาดีตลอดเวลาของการเป็นนักชกหรือการเป็นนักสู้บนเวทีเนี่ย ก็ไม่แปลกครับว่าเขาจะได้ไปตลอดเพราะว่าสร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับตัว branding ของ ONE เนี่ยได้ดีเสมอมานะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เรามองเห็นและบอสชาตรีเขาอาจจะเห็นว่าพี่เสกสรรเนี่ยชกมวยมานานละแล้วก็ทำผลงานมาได้ดีตลอดแต่ว่าไม่ได้แบบเพิ่มเติมหรือ รวยสักทีอย่างเงี้ยอ่ะพอมา one บอสชาตรีเขาก็อยากจะมอบสิ่งดีๆตรงนี้ให้ เพราะว่าพี่เสกสรรนี่ก็อายุเยอะแล้วก็สักวันหนึ่งก็ต้องอำลาเวทีไปในที่สุดนะครับอาจจะไปอยู่เบื้องหลังเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าต่อยสไตล์แบบบู๊ดุดันเนี่ยมันใช้ร่างกายเขาแลกเยอะ นะครับบอสเขาอาจจะเล็งเห็นตรงนี้ได้เขาก็จึงให้ตลอดเรื่อยๆแต่ก็พูดยากครับผลงานพี่เสกสรรเขาดีจริงเรามาพูดคุยกันแล้วกันนะครับซึ่งมันอาจจะไม่มีผิดไม่มีถูกแต่ว่า โอมก็อ้างอิงจากข้อมูลของทางฝั่งของ one Championship มาพูดคุยกันนะครับแล้วเพื่อนๆทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับสำหรับการให้ค่าตัวโบนัสกับนักชกนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปทำงานก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ